ประกาศข่าวดีว่าผมมีกรมธรรม์คุ้มครองทุกท่านที่มาประกันหัวใจ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับสมาคมประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงินจังหวัดเพชรบูรณ์ สมาคมประกันชีวิตไทย กองทุนประกันชีวิต และสมาคมประกันวินาศภัย ได้กำหนดจัดงานวันประกันชีวิตแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสี่ ภายในงานมีการจัดกิจกรรมเพชรบูรณ์ Walk Fun Charity เดินวิ่งการกุศลเพื่อสุขภาพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ณ พุทธอุทยานเพชรบุระ องค์พระใหญ่ ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จะนำไปเพื่อบริจาคจัดซื้อเตียงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยติดเตียงของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม สามารถลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code หรือติดต่อผู้ประสานงาน นางจามรี วงศาวดี โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง แปด ห้า เก้า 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 หก และนายจิราทิพย์ วงศาวดี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า ห้า
ประกาศข่าวดีว่าผมมีกรมธรรม์คุ้มครองทุกท่านที่มาประกันหัวใจ